เทรนาโน แมคคาลิสเตอร์ไอ้ไปโชต้าพลิกแล้วก็ตัดสินใจยิงปลายมือแล้วซ้ำเรียบร้อยครับดาวินนูเยสครับ ดูเป็นเฮมันเส้นที่ปัดแล้วบอลยังไม่เลยจากหน้าปากประตูครับเลยไปทางเสาสองดาวินนูเยสก็ซ้ำจ่อๆเข้าไปได้ครับลิเวอร์พูลนำ หนึ่งศูนย์ ง่ายๆเองครับวินเฟรดเอนดิดี้ลิเวอร์พูลตัดได้แมคคาลิสเตอร์แล้วก็โชต้าเปิดต่อมาซาร่าซาร่าไหลยิงลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับถือว่ายิงได้ดีมากครับบ๊อบบี้คลาร์กสองประตูแล้วครับโดยซาร่าเป็นคนแอสซิสต์ให้
ครับ ซ้อมวิธีการเล่นไปเลยครับในฤดูกาลหน้านะครับ
ใช่ครับ คือถ้าเจอกันในเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ย
ครับ
แมตช์ยังเรียกว่ามีผลได้ลูกโมงอีกที่ สามศูนย์ เลยครับโอ้โหเรียกว่าเป็นซาร่าเปิดอีกแล้วและคราวนี้เป็นดิโก้โชต้าอย่างที่คุณสุขใจเรียนท่านผู้ชมครับลูกกลางอากาศถือเป็นนักเตะที่รูปร่างไม่สูงแต่
สไลด์ปีนี้อาจจะได้เห็นลูกฟรีคิกสวยๆจากแกเหมือนกันนะครับ
ครับ สบอสไลน์เปิดเข้าไปบอลไปทางเสาสองแล้วมงเข้าไปได้ครับ เจ้าหนูเบนโดครับยืนรออยู่โล่งๆทางสองสองไม่มีใครประกบเลยครับวันนี้เกมนี้ดาวรุ่งลิเวอร์พูลแจ้งเกิดกันให้แฟนๆเดอะคอปได้เห็นกันหลาย